Baroctar.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณบาต้าค่ะ ปรบมือแปะๆแล้วพูดเลยว่าถ้าใครได้เห็น feed look ต้นคลิป วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปเป็นสาว Clean girl ฝั่งฝอกันค่ะ ก็คือช่วงนี้เราแต่งน่ารักน่ารักมาเยอะแหละ ฉันเลยรู้สึกว่าเราควรจะกลับไปฝั่งสายฝอบ้าง ไม่งั้นบ้านสายฝอเขาจะน้อยใจเอาได้ วันนี้ก็เลยเลือก makeup ที่เป็นลุคแบบเอาแนว Clean girl Vanilla girl ทรงๆเนี้ยมัดรวมเป็นแบบสายฝอดูสะอาดดู ดูผู้ดีดูแบบว่า from England เผื่อแบบว่า เอ้ย ใครจะไปเป็นมาดงมาดาม นี่คนดูฉันมันมีหลายรูปแบบฉันต้องเอื้อคนแนวนี้บ้างนะคะ โดยวันนี้เราใบ้มาตั้งแต่แรกว่าเราจะใช้เครื่องสำอางจากอะไร นี่ใบ้แล้วนี่ใบ้แล้วนี่ ใครตอบเครื่องสำอางเสื้อลายตารางตีนะคะ เพราะวันนี้ makeup เรา from Berburry ขอเสียงปรบมือให้ Berburry ค่ะ บางคนอาจจะคิดว่า Berburry
เป็นแฟชั่นแบรนด์ไม่ใช่หรือ มันมี makeup ด้วยหรือ
ฟังนะนะ ฟังนะนะ Berburry มี makeup มาสักพักแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะเอ้ยยังไม่รู้ มี makeup มาสักพักไม่พอ ขายดีมากด้วยค่ะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณภาพดีคุณภาพเลิศโดยเฉพาะล่าสุดที่เขาเพิ่งออกตัวรองพื้นกับแป้งอะไรเงี้ย ได้ข่าวเลยนะว่าแป้งเขาคุมมันเลิศมากด้วย เป็นปีที่แบบงานผิว Berburry คือขายดีมาก และอีกอย่างคือ primer ที่มันโซเอาสุดๆ เออเดี๋ยวมิถุนายนนี้เขาจะกลับมานะคะ เริ่มแรกเราใช้ตัว primer นะคะ อันนี้เป็น primer ตัวดังมาก เป็น base primer ที่แบบโซเอาเป็น best seller ของ Berburry เลยแล้วโซเอาแบบโซเอาเกลี้ยง ซึ่งบอกเลยว่าเดี๋ยวมิถุนายนนี้เขาจะ comeback กลับมา ดังนั้นใครที่เล็งอยู่เตรียมตัวเกียมเงินเกียมทุกอย่างให้ดีเพราะเขาจะ comeback แล้วนะคะ มันคือ Berburry Beyond Radiance Primer นะคะ ชื่อคำว่า Radiance ก็บ่งบอกแล้วว่า มันจะช่วยให้ผิวของเรานั้นมีความ glow เปล่งดูกระจ่างใส ก็คือเป็น base primer ที่เขาจะลงก่อนแต่งหน้าก็ได้ หรือว่าจะเอาไปผสมกับ makeup ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ชื่อสีว่า Bare Glow นะ ซึ่งเป็นสีที่เข้าได้กับทุกเฉดผิวเลย เนื้อมันจะเป็นทรงๆแนว liquid หน่อย จะไม่ได้เหลวมากข้นเกินอะไรเงี้ยจะอยู่ในระดับตรงกลางนะคะ แล้วก็นางอะใส่ส่วนผสมธรรมชาติมาถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็น primer base ไปด้วย ช่วยเตรียมผิวไปด้วย แล้วก็บำรุงไปในตัวด้วย อันนี้ไม่โม้นะ คือคนรอบตัวฉันที่เป็นช่างแต่งหน้าระดับใหญ่โตเนี่ยใช้คุณน้องคนเนี้ยเกือบทุกคน คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นบำรุงไปด้วยใช่ไหมไอตัว skincare ที่มันบำรุงมันก็จะช่วยในเรื่องของการแบบเป็นเกราะป้องกันผิว ใครที่บางคนอาจจะทาบำรุงมาไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ตัวนี้ในการเตรียมผิวตั้งแต่เริ่มต้นไปได้เลย แล้วที่ชอบมากคือนางเป็น vegan formula ใครที่เป็นวีแกนสายเคร่งจริงๆ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นวีแกนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พอเราทาไปปุ๊บเธอเห็นผิวไหม โอ้โห ดื่มน้ำวันละ ห้าสิบ แก้วเป็นขั้นต่ำนี่คุณนะดูดิผิวมันแบบเล่นแสงสุดๆ โดยที่งานผิวเริ่มต้นแรกนะคะ เราจะใช้ตัวรองพื้นอันนี้ก่อนเลย Beyond Wear Perfecting Matte นั่นเอง เป็นรองพื้นตัวดังของ Berburry เลยที่แบบเนื้อดีมาก เป็น feel เนื้อน้ำแต่ปกปิดดีแล้วติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันให้ความ lightweight เลยนะ เขาบอกว่าแรงบันดาลใจตัวเนื้อรองพื้นอันเนี้ยมันมาจาก Trench Coat อะของ Berburry สัมผัส feel like นั้น โดยมันจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Trench Protect นั่นเองนะคะ มันก็เลยติดทน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคุณนะ คือเบาผิวสบายผิวแต่ติดทนนะจ๊ะ แล้วก็ทนต่อทุกสภาวะอากาศ ไม่ว่าจะร้อนหนาวฝน finish ก็ตามที่เขาเขียนเลยว่าเป็น finish matte นะ วันนี้ต้าจะใช้เบอร์อันนี้ ยี่สิบ แล้วก็เบอร์ หกสิบ ผสมกันในอัตราส่วนที่มันเข้ากับผิวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้าใช้เบอร์ หกสิบ เนี่ยในการตีกรอบข้างหน้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวจริงๆเราจะมีการแทรกคุณ cushion เข้าไปด้วย ในบริเวณที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันเปล่งมากๆ ซึ่งจะบอกเลยนะว่ารองพื้นอันเนี้ยของ Berburry มีหลายเฉดมากคือเยอะมาก ดังนั้นถ้าใครจะซื้อหาก็แนะนำว่าให้ไปที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ มีคุณพี่ บี เอ คอยที่จะเลือกสรรให้ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีเฉดของเรา แค่ไปเลือกให้ถูกเฉดแค่นั้นเองนะคะ คือเนื้อมันเป็น feel แบบ lightweight มากๆเลยอะใครที่ไม่ชอบรองพื้นแบบหนักๆแต่อยากได้ปกปิดอะอันเนี้ยได้แน่นอน พอลงมาเสร็จปุ๊บฉันก็จะตบด้วยแปรง จริงๆ ใครจะใช้ฟองน้ำก็ได้นะคะ เฮ้ย มันเป็นความเป็น feel แบบ skin ที่ลักชูขึ้นอะมันมีความปกปิดนะ แต่ว่าความสวยของผิวอะมันยังอยู่เธอดูเห็นปะอย่าลืมว่าเราลงคุณ primer ไปด้วยเนาะผิวมันก็จะมีความ glow ขึ้นนิดนึง แต่ finish ของรองพื้นอะ matte เลยใต้ตรงใต้ตาดำปิดได้เลย ไม่ต้องห่วงดูดิไม่ไม่ต้องใช้ทักษะในการแบบเกลี่ยที่มากกว่านี้ คืองานผิวอะมันก็จะเหมือนแบบเฮ้ยมันปกปิดนะเว้ยแต่เราแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ crack เคริกเหนียวเหนอะอะไรเลยอะโอเคมากๆสำหรับใครที่อยากได้ปกปิดเลยนะ แต่ไม่อยากให้หน้าหนักหน้าหยาคนผิวมันน่าจะ love สิ่งนี้แบบมากๆ แล้วก็ด้วยความมันติดทนใครที่มี activity ที่ตัวเองจะต้องไปอยู่ข้างนอกทั้งวันไม่สามารถเติมหน้าได้ อันนี้ต้าว่าทุกคนน่าจะชอบด้วยเหมือนกัน before นะคะ and after เห็นไหมคือมันเป็น feel better skin ที่ดีกว่าเดิมเอ้ย พูดจีมาก ฉันชอบที่เขาเคลมอีกอย่างเนี่ยนะว่า จริง ๆ แล้วอะเอาทนต่อสภาวะความร้อนด้วย เหงื่อด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย เพราะวันนี้เรามาในลุค clean girl ดังนั้นนะ keyword clean girl มันคือแบบไม่หนักแต่สวย จากนั้นใน part ของ cushion ที่เราบอกว่าวันนี้เราจะใช้ด้วยเนี่ย อันนี้ก็คือ Berburry Beyond Wear Perfecting Matte มันจะมีเนื้อ formula คล้ายคุณรองพื้นนี่แหละ แต่ว่ามาอยู่ในรูปแบบ cushion แล้วก็ต้าคิดว่าเขาน่าจะใส่ส่วนผสมส่วนประกอบที่เป็นสกินแคร์เพิ่มขึ้นมาอีก ดังนั้นมันจะมีความฉ่ำวาวขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่ยังอยู่ในพื้นฐานความ matte นะค่ะดังนั้นเราจะใช้ตัว cushion เนี้ยในการเติมในบริเวณที่เราอยากให้มีความเล่นแสง แตะๆแล้วก็นวดเราก็ใส่เข้าไป แต่จริงๆอ่ะจะพูดเลยนะ ถ้าใครขี้เกียจพกเป็นขวดอ่ะ จะพก only แค่บริเวณ cushion อันเนี้ยก็ได้เราจะลงหน้าแก้มตรงนี้นะ นี่แล้วก็ หน้าผากแตะมานิดเดียวเองโอ้โหเนื้อฉ่ำสะบัดเห็นปะพอเราลงตามจุดหน้าแก้มหน้าผากมันจะมีความ matte แหละแต่มันจะมีความเหมือนเคลือบผิวอะไรบางอย่างที่เราดูแบบ มาถึงงานแป้งนะคะ คุณนาตลับสวยมากสวยแบบที่ว่า first impression คือหลงรักสวยมากนี่ detail แบบดีมากดูดิทุกคนดูดิโหโคตรจะสวยมันคือ Berburry Beyond Wear นะคะ Setting and Refining Powder ถ้าฉันเปิดมานะโอ้โหสวยเกินมีสองเฉดสองขยักคือมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีแป้งฝุ่นอัดแข็ง two in one ถ้าทุกคนเห็นมันจะมีสองวงใช่ไหมคือวงนอกแล้วก็วงในคือแบบข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นแบบมีสีแล้วข้างในก็จะเป็น feel แบบโปร่งแสงอะไรเงี้ยคือขนวกผนวกรวมมาให้เลยช่วยในเรื่องของการเบลอผิวด้วยปรับผิวมันดูเนียนละมุนแต่ว่าไม่ทำให้ผิวเราดูแห้งนะแม้ว่าจะเป็น finish matte นะเบาสบายด้วยระบายอากาศได้ดีก็คือเหมาะอากาศเมืองไทยใครมีเหงื่อมีอะไรเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยแล้วที่เลิศเกินคือเขาบอกว่าคุมมันยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณอาประทับจิตประทับใจใช้เลยดีกว่าอันนี้ต้าใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งแฟร์นะวิธีการใช้บางคนอาจจะขมวดรวมทั้งหมดแล้วก็ปัดปัดทั่วหน้าก็ได้เหมือนกันหรือว่าบางคนจะแยกแบบว่าเกลี่ยตรงช่วงขอบๆก่อนที่เป็นตัวสีเอามาทาที่หน้าแล้วก็ตบด้วยตรงกลางที่เป็นแป้งโปร่งแสงก็ได้แต่ว่าวันนี้คุณ Baroctar เนี่ยก็จะทำการวนรวมนะคะแล้วก็ปัดให้ทั่วใบหน้าเลยอย่างนี้นะคะปึ๊บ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 แล้วก็ touch ลงไปนะคะแนะนำให้ใช้แปรงในการ touch ส่วนตัวต้านะแต่ว่ามัน work กว่าเพราะมันเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งไงพอเราไปแบบว่าเอาพัฟถูมากๆเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราเป็นคราบได้ทั้งที่เราปูพื้นผิวมาดีเนาะถ้าตรงไหนที่ต้องการคุมมันมากๆให้แตะคุณน้องสีขาวตรงกลางเยอะหน่อยแต่ถ้าตรงไหนที่เราแค่ต้องการเหมือนแบบเซตเฉยๆอ่ะมันเน้นในช่วงคุณสีสีข้างนอกก็ได้เป็น finish แบบกำลังดีไม่ matte เกินยังให้มีความ skin อยู่อะไรเงี้ยเห็นปะเป็นการ setting ผิวแบบที่ไม่โป๊ะอ่ะเออนี้ดีมากในภาคส่วนของงานตานี่แอบหนีไปแต่งมาหนึ่งข้างนะคะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าวันนี้ลุค clean girl ของเราอ่ะมันจะเป็นประมาณไหนและแน่นอนงานตาของเราวันนี้นะคะแต่เรานี้วันนี้เราใช้สอง palette นะคะเหมือนในคอนี้จะมีทั้งหมดสี่ palette และต้า choose มาสองอันซึ่งเป็นสองอันที่พูดเลยว่าสวยมากและทุกคนซื้อไปทุกคนจะได้ใช้แน่นอนนะคะมันคือ Berburry Eye Quad มีทั้งหมดสี่สีแบบนี้เลยอันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สาม Brush Beige นะคะก็จะออกสีแบบว่ามีความส้มๆอมชมๆมันก็จะมีความแบบละมุนตุ้นฉันพูดเลยนะคนผิวกลางๆแบบไม่ได้เหลืองไม่ได้ชมพูเลยแต่งสีออกมาสวยมากและอีก palette ที่ใช้นะคะก็จะเป็นศูนย์สี่ Midnight Midnight ก็จะมีความแบบว่ามีความเข้มมีความใครชอบงาน smoky สุดๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้มาเป็นเส้น liner นะคะแล้วก็ใช้ palette นี้ด้วยสอง palette นี้เท่านั้นงานตาวันนี้ง่ายๆพูดเลยว่าง่ายๆง่ายแบบไม่จ้อจี้จริงๆแล้วความพิเศษเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะสีสวยหรือว่าแบบว่าแพ็กเกจสวยอย่างเดียวเขามีลูกเล่นมันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้นะคะให้ทุกคนเอานิ้วดันงี้ปุ๊บคุณเห็นไหมคะ คุณผู้ชมมันสามารถถอดได้ แล้วพอถอดออกมาปุ๊บทุกคนก็สามารถพกสิ่งนี้เป็นน้องกระจกออกไปนอกบ้านได้เลย คุณจะใส่กระดาษซับมันตรงนี้ก็ได้ พกเป็นตลับกระจกออกไปนอกบ้านได้เลย เก๋มาก ไม่ต้องพกอายแชโดว์ออกไป แล้วพอเสร็จเรากลับบ้านมาแล้วก็ประกอบร่างอย่างนี้กลับไป จบก็จะได้กลับมาเป็น palette อายแชโดว์เหมือนเดิม คุณนะสุดเก๋ มาเรามาแต่งตากันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกเราจะใช้คุณเบอร์คนนี้ก่อนหัวมุมด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ คือฉันไม่อยากทำลาย Berburry ตรงกลางหายเลยเห็นไหมมันจะมันจะมีลาย Berburry ที่อยู่ตรงกลางพิมพ์อะเป็นลูกศิษย์ feel แบบไม่อยากให้มันหายอะคุณน้องลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย หรือถ้าใครไม่ถนัดที่จะใช้แปรงก็ใช้นิ้วในการ blend ก็ได้ แต่ว่านิ้วมันก็จะได้สีความที่แบบว่าชัดมากๆมากๆลงมายันถึงตรงคิ้วเลยนะ อันนี้จะไม่ได้เนื้อ shimmer มาก จะมีความเป็น feel แบบสตินนวลๆอะไรเงี้ย แล้วคืออย่างเงี้ยเหมาะสำหรับคนที่ตาชั้นเดียวหรือว่าเปลือกตาตุยๆด้วยนะ เพราะบางทีถ้าอายแชโดว์มัน shimmer มากๆเนี่ยมันจะทำให้ตาเราปูดบวมมากจนเกินไป แต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็นเนื้อซาตินนวลๆ shimmer ละเอียดมากๆเงี้ย ทาไปแล้วตามันจะสดใสเว้ย มันจะแบบว่าตาไม่อ่อม เห็นปะจริงๆ ถ้าใครไม่ได้มายไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าต้องแต่งตาเยอะอะไรเยอะ จริงๆ สีเดียวนะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าจริงๆก็ยังอยู่ได้เลย แล้วก็ปัด blend ออกมา เนื้อมัน blend ง่ายนะ ไม่ต้องห่วงว่าแบบว่าอุ้ยจะ blend ยากหรือเปล่า ถ้าใครขาวก็ต้าสีนี้มันจะชัดมากๆนะ แต่ว่าต้าเป็นคนผิวกลางๆ สีมันก็เลยจะออกเป็นโทนออกเบจนิดนึง แล้วก็วน ใครอยากให้ตรงช่วงหางตาเนี่ยมันมีความ flow ก็วนแบบนี้นะคะ หรือถ้าใครใช้นิ้วแนะนำว่าให้ใช้ความ tap แบบเนี้ย ตัวอายแชโดว์มันจะฟุ้ง มันจะมีความ blend จากนั้นเราจะใช้สีริมมุมตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราจะใช้นิ้วแล้วก็ค่อยเกลี่ยด้วยแปรง เพราะว่าเราอยากได้ layer ความหนักของสีประมาณหนึ่งเนาะ แล้วก็ใช้นิ้วกดลงไปเลย หรือใครจะใช้แปรงฟองน้ำอันนี้ที่มาด้วยกันก็ได้นะ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูดิ สีแบบ shimmer มันละเอียดมากเลยเธอคุณน้องแล้วก็แต้มลงไปแบบนี้ แล้วก็ blend เริ่มจากกลางตานะ แล้วก็ค่อยๆสะบัดออกแบบนี้ คือวันนี้เราจะไม่ cut เบ้าเป็น V shape เป็นอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคือเราอยาก clean makeup อะพอเราอยาก clean makeup ปุ๊บเนี่ย ถ้าเรายิ่งไป cut เบ้ามากๆ มันจะยิ่งเป็นแบบ smoke แล้วมันจะยิ่งหนัก พอหนักแล้วมันจะยิ่งดูหนา พอหนาแล้วมันกลายเป็นไม่ clean แหละ มันจะยิ่งเป็นดู look ที่ much more เกินเนี่ย จริงๆ ไม่ต้องใช้แปรงอะมันก็ blend สวยช่ำฉะนั้นแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าตาล่างต้องใช้แปรงแหละ เพราะว่านิ้วไปไม่ถึงนะคะ แล้วก็แปรงจิกนิดนึง แล้วก็ซวบตรง V shape ด้านหลัง ไม่ต้องเยอะนะ เอาสิ่งที่เหลือแล้วก็ค่อยๆ ปัดแบบนี้ จากนั้นต้าจะย้ำคุณสีเดิมที่เราทาไปตอนแรกเนี่ย เกลี่ยเข้าไปอีกตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเหมือน blend ให้สีมันอองตองนวลกรุบ แล้วเราจะใช้สีด้านบนในการจุ ช่วงหัวตาตรงนี้เพื่อเป็นแบบ feel แบบอะไรนะนางฟ้าขี้ตานางฟ้านี่ใส่เข้าไปนะคะใช้แปรงมันจะมีสองด้านนะมันจะมีด้านมนกับด้านแหลมแล้วแต่จะเลือกด้านไหนก็ได้ค่ะแล้วก็ทาไปตรงหัวตานะคะคือเป็นการเหมือนเบิกหัวตาให้ตามันโตมากยิ่งขึ้นนะบางทีใครที่ตาดูแคบมากหรือตาห่างมากเอ้ยตาชิดกันมากๆเนี่ยใช้วิธีนี้ก็จะ work อ๋ออย่างหนึ่งคนที่จมูกไม่โด่งใช้วิธีการที่เป็นสว่างเข้มสว่างวิธีนี้จะทำให้จมูกอะโด่งนี่เราได้หัวตาละจากนั้นคุณนานะคะใช้สีน้ำตาลตรงนี้จิ้มเบาๆคัดไปที่ขอบเล็กน้อยต้าพยายามจะไม่ทำขอบตาที่เข้มมากนะเพราะว่าเราเป็นคนตาตี่พอเรายิ่งตาตี่เรายิ่งไปกำหนดขอบตามากๆเนี่ยบางทีมันกลายเป็นว่าจินตนาการจากที่ตามันจะดูใหญ่โตมันไร้ขอบเขตเนี่ยมันถูกกางอาณาเขตให้แคบลงเฮ้ยจูจูสึไคเซ็นเนาะจุกแค่ช่วงหางตาก็พอให้ตาเราอะมันพอมีความคมเข้มจากนั้นในเรื่องราวของงานอายไลเนอร์วันนี้ต้าจะไม่ใช้อายไลเนอร์ที่เป็น liquid ปากกงปากกาอะไรเลยเพราะว่าเราจะพยายามทำให้ลุคมันดู soft ที่สุดนะคะเราก็จะใช้ palette ศูนย์สี่โดยเราจะใช้คุณสีดำที่สุดเขียนเส้น liner จะหักขึ้นหักลงเยอะแค่ไหนอันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าแล้วแต่รูปตาของแต่ละคนนะแต่วันนี้ต้าจะไม่ได้หักแบบเอาเวอร์มากเอาแค่วิ้งขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้ตามันดูมีความแบบโฉบเฉี่ยวนี่นะคะเราก็เริ่มใช้แป้งหัวแบนๆนะเริ่มเข้าไปมองกดกระจกลงมาให้มันต่ำลงมาหน่อยแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเติม สีดำค่อนข้างเข้มมากนะคะดังนั้นก็ระวังด้วยมาและหางอายไลเนอร์ แล้ววิธีนี้นะเราจะได้ liner ตาที่แบบ soft มากๆตาเราจะดูนุ่มดูนวลเราจะเขียนนำร่องไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราติดขนตาปลอมแล้วเนี่ยมันควรจะออกไปแค่ไหนเราควรจะมาเก็บรายละเอียดทีหลังได้นะคะมันจะได้แบบโอเควิ่งยังไม่พอค่อยเติมได้จากนั้นต้าจะเขียนหัวตาด้วยนะเพราะว่าฉันเป็นคนที่หัวตามันมันเหมือนจะชัดแต่มันก็ไม่ได้คมมากนะคะก็แตะสีดำเหมือนเดิมสีเดิมแล้วก็เลือกที่แค่ช่วงหัวตาตรงนี้จบตาไม่เลยไปมากกว่านี้แล้วไม่งั้นมันจะดุเกินประมาณนี้ติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นสองชั้นเลยก็ว่าไปขนตาบนล่างมาครบทีนี้เราจะมาเก็บงานอ่ะสมมติว่าเราดูเส้น liner เฮ้ยมันยังไม่คมแล้วก็เติมในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันยังได้อีกค่อยสะกิดแล้วก็วิ่งไปเห็นไหมแล้วกี้เราติดสติกเกอร์ตาสองชั้นไปแล้วไอ้ข้างบนมันก็จะมีความจางลงไปหน่อยเราก็จะเติมให้มันเข้มขึ้นนะเราก็ใช้ชุดสีเดิมที่เราทาแบบนี้นะฮะแล้วเราก็ลงลงไปเลยไม่แล้วสีมันละมุนมากสีมันแบบเธอดูดิขนาดฉันไม่ได้ลงอะไรเยอะเลยนะฉันถึงบอกเลยว่าสีมันสวยมากจากนั้นงานคิ้วงานคิ้วนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเก็บให้มันเนียบที่สุดพอมันเป็นลุค clean girl เนี่ยทุกอย่างภายในไม่ว่าจะงานตางานแก้มงานปากงานคิ้วทุกอย่างต้องพยายามเก็บทุกอย่างให้ดูสะอาดสะอ้านมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะวันนี้งานคิ้วเราเลยจะแบบว่าค่อนข้าง simple มากๆใช้มาสคาร่าปัดขนคิ้วให้ตั้งถ้าใครผมสีเข้มก็ปัดตามนั้นเลยแต่เดี๋ยวต้าจะโยงให้ผมมันสีอ่อนนิดนึงนะคะต้าก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วสีน้ำตาลปัดเส้นขนคิ้วให้มันเรียงตัวจากนั้นเราใช้อายแชโดว์ Berburry เขียนคิ้วค่ะ ง่ายมากเห็นไหมวันนี้เสร็จง่ายเสร็จไวนะคุณแม่ แล้วก็ปัดไปก่อนจัดเรียงขนคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้ cushion คุณ Berburry นะคะ มาทำการเก็บงานคิ้วก่อน ยังไม่เขียนนะ เก็บงานคิ้วก่อน แต้มๆมาแบบนี้ เกลี่ยที่ฝานิดนึง แล้วก็เก็บเก็บว่ะ เก็บโครงคิ้วเลย เก็บในส่วนอื่นๆที่มันแบบไม่เข้า shape ไม่เข้าทรงเก็บให้หมด คิ้วเราจะได้มีความแบบเป็น shape สวย shape บะนิดนึงเห็นไหมโครงคิ้วเริ่มชัด แล้วเราก็ใช้คุณสีสุดท้ายอันนี้ใน palette เบอร์สามนะคะ ที่มันเป็นสี matte เนี่ย เขียนคิ้วสะกิดเบาๆพอ แต่ถ้าใครมีขนคิ้วเราจะไม่ทำวิธีนี้ก็ได้นะคะ จะตกจะเฉียงขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วแต่นะ แต่แนะนำว่าพยายามให้คิ้วดูมีความติด glam มันจะดี ใน part ของงานแก้มนะคะ วันนี้เราลืมเรื่อง blush on ไปก่อน เพราะว่าวันนี้ต้องการความติดทนและดู glam และดู luxu ดีนะคะ เราใช้ลิปรุ่นนี้เลย อันนี้คือรุ่นที่แบบฉันว่าใครเริ่มต้นจะใช้ Berburry ต้องมีลิปรุ่นนี้แน่นอน มันคือ Berburry Kiss Matte จ้าแท่งออกมาอย่างนี้ คือ luxu มากเธอดูนะ เฮ้ยแม่ลงแม่เหล็กอะคุณนะ เป็นลายเฉพาะของ Berburry เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้เราใช้เบอร์ สามสิบเก้า Matte Dusty Pink เบอร์นี้สวยมากคุณนะ มันไม่ใช่แค่ทาแก้มแต่ทาปากก็คือสวยมาก แต่วันนี้ตัดใจเอามาทาแก้มนะคะ เพราะว่าเคยลองมาทาที่แก้มแล้วสีมันแบบขับผิวเวอร์ มันเหมาะกับลุคนี้มาก แล้วลิปตัวนี้ดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเออ finish matte แล้วปากจะคงจะแห้งทาไปแล้วปากไม่มีแตกตกร่องอะไรใดๆเลย แล้วเนื้อมันเนียนมันนุ่มมันแบบสีมันจึ้งเออสีสวยมาก แล้วฉันสะกิดนิดเดียว สีคือสนั่นสุดๆนี่ เราจะทาไปแบบนี้ก่อนนะคะที่หลังมือแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ฟองน้ำเนี่ยแปะแล้วก็ tap ลงบนแก้มนะคะ การใช้ลิป matte เอามาทาเป็น brush เนี่ยมันก็จะทำให้สีตรงแก้มของเราเนี่ยมันติดทนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะ แล้วก็เอาฟองน้ำ tap tap นี้ก่อนไม่ต้องแบบเอาไปลงที่แก้มแล้วค่อยเกลี่ยนะบางทีเดี๋ยวมันจะแบบไปไม่ทัน มัน stick ติดผิวเป็นจุดมันจะไม่ได้นะหนู แล้วก็วันนี้ต้าจะลงช่วงกรามตรงนี้นะ ไล่มาเรื่อยๆ จะไม่ได้ลงช่วงข้างหน้ามาก จะเป็น feel แบบว่ามีความยกหน้าให้มันดูมีความเชิดขึ้น ดูฝ่อขึ้น มีแบบเลี้ยงๆมาข้างหน้าได้ แต่ว่าขอให้เน้นช่วงบริเวณตรงนี้ เห็นไหมบอกแล้วสีสวยมาก แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ไม่ต้องแตะเพิ่มละ ขึ้นขมับมานิดนึงนะคะ น่าจะได้ดูมีเลือดฝาดสดใส เพราะว่ามันเป็นเส้นนำสายตาไง จมูกนิดนึงก็ได้ ให้พอมีเลือดฝาด สวยมาก คืออ้อนวอนให้ Berburry เอาลิปสีเนี่ยไปทำเป็น blush เลยอะถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงอะท่านนะเออ จากนั้นนะคะเราจะมาอัดกรอบหน้านะคะ ด้วยคุณแป้ง two in one เหมือนกันแต่คนละสีเป็นสีที่เข้มกว่านั่นเอง นี่ต้าจะใช้เบอร์ ศูนย์สาม สี medium deep นะคะ ก็คือตัว setting refining นั่นเอง เราก็จะเน้นบริเวณขอบนอกนิดนึงที่เป็นสีสีนะ อัดเฉดลงไปเลย หรือใครจะปัดวนก็ได้ แต่เน้นขอบนิดนึงเพื่อให้สีมันขึ้นนะ แล้วก็ตบกรอบค่ะ จะมากจะน้อยอันนี้แล้วแต่ตามใจทุกคนนะ แต่ส่วนตัวต้ารู้สึกว่า เอาแต่กำลังพอดีมันจะได้สะอาดสะอ้าน clean girl เห็นไหมมันนวล เวลาเราเอาแป้งที่มันเป็นแบบ สำหรับการปัดผิวมาปัดเป็น shading อะไรแบบเนี้ย มันทำให้ละมุนมากยิ่งขึ้นเลย งานจมูกต้องมานะคะ คุณหมอต้าจะเหล่าดั้งแล้วนะคะ ใช้อันเดิมเลย เน้นตรงขอบล้วนๆ เน้นตรงสีสีล้วนๆ shading ดุ้งค่ะ ทุบจมูก ทำการขึ้นเขียงเลย ดังมาแล้ว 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 คนไข้อีกอึดใจเดียวนะคะ คนไข้อีกอึดใจเดียว ตาจะเน้นตรงหัวคิ้วนิดนึงนะ เพราะว่าอยากให้เบ้าตามันมีความลึก แล้วก็จะเบี่ยงมาตรงนี้นึงนะ ให้มันมีความเหมือนเงาเงา ไฮไลท์ เอ้าแม่ แล้วอย่างนี้หนูใช้ไฮไลท์อะไรดี หนู เรามีอายแชโดว์ Berburry อยู่ หนูจะไปสรรหาอะไรนะลูก หนูเอาอายแชโดว์ Berburry สิคะ ใช้สีเดิมเลยกับที่เราทาตรงหัวตา อันนี้นะคะ เบอร์สาม แล้วเราก็ brush เข้าไป หรือจะผสมสองอัน อันนี้ก็ได้ อย่างเงี้ย ถ้าใครกลัวว่าอันแรกมันจะแบบสีโดดเด่นเกิน แล้วก็เก็บงานบริเวณตรงพวกหน้าแก้มอะไรเอ่ยต่างๆ เป็นการ finish สุดท้ายแบบนี้นะคะ ขอบๆก็ได้แต่แนะนำว่าให้เน้นตรงกลางที่มันเป็นแป้งโปร่งแสง feel คุมมันนิดนึง แต่เธอดูนะ ประกายผิวจากข้างในคือมันสวยมาก มัน มันประทับจิตประทับใจ มาถึงงานปากที่ฉันพูดเลยว่าสีสวยแบบไม่รับความเห็นต่าง และฉันขอ recommend ทุกคนไปซื้อเลยทั้งสองสีนี้ นี่ค่ะ ตึงตึง Berburry Kisses Liquid Matte เป็นลิป matte แบบจิ้มจุ่มจุ่มจิ้มตัวแรกของ Berburry เลย เป็น finish matte นะ แต่ว่าเบาสบายแล้วก็สีชัดมาก สีสวยมาก ขยับปากได้ ใครที่ปากร่องเยอะแบบต้าคือทาได้เลยสบายใจมาก เพราะมันไม่ค่อยตกร่องเลย มันตกร่องน้อยมาก มันยืดหยุ่นมากเลยอะเดี๋ยวทาให้ดู ซึ่งเดี๋ยวเราใช้เบอร์แปดหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยคุณเบอร์สามหนึ่ง สองอันเลย เพราะว่าต้าอยากผสมให้สีมันออกมาแบบจึ้งๆ สีสวยมาก สีสวยมาก สีสวยแบบไม่รับความเห็นต่าง ทาไปเลยนะคะ คือเนื้อมันจะ feel แบบลื่นๆอ่ะ เป็นเนื้อ matte แบบที่เธอจะบอกว่าอันนี้คือเนื้อ matte จริงปะคะมันมัน feel ลื่นแบบสบายปากมากอะไรเงี้ยทาแบบนี้แล้วก็ blend ๆนะ ให้ขอบปากมันนวลๆถ้านั่งวีบำรุงบำเรออะไรมาครบนะ ไม่ต้องกลัวว่าปากมัน matte แล้วมันจะแห้งแตก คุณอาสวยมาก สวยแบบ เห็นไหมแล้วที่ฉันบอกอ่ะ มัน feel ยืดหยุ่น มันแบบ มันไม่ได้ matte แห้งสนิทตายอ่ะ แล้วไม่ได้จุ่มสีเพิ่มเลยเนี่ย สีเข้มข้นมาก ก็จะเมมเมมให้ปากมันดูเบลอๆหน่อยนะ สวยมาก ไม่รับความเห็นต่าง เบอร์แปดหนึ่งกับสามหนึ่งเลยคอมเมนต์ อันนี้คือแปดหนึ่ง ประทับจิตประทับใจนี่หลังจากเราลงแปดหนึ่งไปแล้ว เราจะตามด้วยเบอร์สามหนึ่งนะคะ มันจะได้ติดชมพูนิดนิดอันนี้ก็สวยมาก สวยมาก แล้วทาทับได้ ไม่มีความแบบเหนอะหนะอะไรใดๆเลย ทับได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าแบบโหระหว่างวันจะปากแคลกไม่ ไม่เลยคุณนะ เนี่ยขนาดเมมมายังไม่เป็นเส้นเลยอะเชียร์สุดๆยืนหนึ่งเห็นไหมพอผสมกับเบอร์สามหนึ่งแล้วคือแบบ ปากเหมือนฉีดฟิลเลอร์มาโคตรจะฝ่อ โอ้ยประทับใจคุณนะมันจะพูดอะไรเลยจบวันนี้ลุค clean girl เป็น feel แบบสวยสะอาดดูแพงดูมีชาติตระกูลเดี๋ยวขอไปทำผมทำผ้าแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ คุณอา Clean Girl สายฝอแม้ว่าหน้าดูหมวยก็ตามแต่ก็คือมีความพยายามอย่างสูงส่ง Clean ไหมก็ได้ลุคนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ม่วนแล้วก็ชอบกันแล้วก็อย่าลืมไปตามหาเครื่องสำอางที่ฉันใช้วันนี้ที่เคาน์เตอร์ Berburry ทุกสาขาได้เลยค่ะ That beautiful Oh my god แต่ขอให้รู้เลยว่ามัน very beautiful นะคะสำหรับลุคนี้นะคะทุกคนลองไปแต่งกันได้งานตางานแก้มงานผิวอ๋อ อ๋อ เชฟบาสุดๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยท้ายคลิปมันมีสิ่งพิเศษ special สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ยันจบพวกเธอคือเก่งมากนอกจากจะสูบเทคนิคของฉันไปแล้วกับการแต่งหน้ากับ Berburry นะคะฟังให้ดีนะคะทุกคนตั้งใจฟังนะคะและสิ่งที่ special ที่สุดในคลิปนี้ก็คือเพียงแค่คุณนำคลิปนี้นะคะของคุณ Baroctar ไม่ใช่ว่าไปเอาคลิปอื่นนะเอาคลิปเนี้ยที่ฉันนั่งแต่งหน้าแล้วแล้วขอนิดนึงขอเป็นช็อตที่ฉันแบบ สวยหรือไม่ก็เปิดทั้งคลิปไปเลยแล้วก็นั่งดูกับพี่ บี เอ ไปเลยเอาคลิปนี้นะคะไปโชว์ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางของ Berburry Makeup ค่ะย้ำอีกทีนะคะเพียงแค่คุณนำคลิปนี้ที่กำลังดูดิฉันอยู่หรือว่าเอ้ยชวนพี่ บี เอ เขาดูไปเลยว่าพี่ๆหนูดูคลิปพี่ Baroctar มานี่ไปเปิดคลิปนี้โชว์เลยที่เคาน์เตอร์ Berburry นะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาพารากอนที่ชั้น M M Sphere ที่ชั้น M หรือว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวที่ชั้นหนึ่งก็จะได้รับผลิตภัณฑ์ขนาดทดลองฟรีไปเลยครับผมบอกก่อนนะคะว่ามีจำนวนจำกัดไม่ใช่ว่าไปพันคนแล้วก็ได้ทั้งพันคนนะคะเขาไม่ได้บอกมาว่ามีเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าพิเศษเลยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จากคุณ Baroctar นะคะเห็นไหมว่ามัน special ไม่ว่าเธอจะเปิดคลิปใครต่อให้เธอเปิดคนที่สวยกว่าฉันก็ไม่ได้ต่อให้เธอเปิดคลิปที่เป็นเล่นรูป Berburry เต็มหน้าเต็มเมืองก็ไม่ได้เธอต้องเปิดคลิปฉันเท่านั้นอย่าลืมไปใช้สิทธิ์นี้กันนะมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะก็ฝาก Berburry Makeup ไปด้วยสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ Berburry Makeup จะบอกว่ามันจึ้งมันสมมงคือถ้าได้ลองใช้จะรู้เลยว่าอ้าวคุณนะ ที่เขาซื้อกันที่เขาโซเอาที่เขา best seller มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โดยเฉพาะงานผิวงานรองพื้นงาน cushion อันนี้อยากให้ทุกคนไปลองให้ทุกคนเปิดใจว่า เฮ้ยแบรนด์อังกฤษเขาก็ทำงานผิวเลิศสแมนแตนอยู่นะ ได้งานเป็น feel แบบว่าปกปิดเป็นเรื่องเป็นราวแต่ไม่โป๊ะเออ สวยด้วย แล้วพวกงานตางานลิปสติกอะไรพวกเนี้ยอย่าลืมไปลองกัน มันเลิศมากจริงๆ ฝาก Berburry ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ใครเป็นแฟนคลับฝั่งแฟชั่นอยู่แล้ว ก็อย่าลืมมาเป็นแฟนคลับฝั่ง makeup ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วหวังว่าทุกคนจะแต่งลุคนี้กันได้ แล้วก็ไปสอย Berburry มาได้ แล้วก็ได้สินค้าขนาดทดลองฟรีกลับบ้านด้วย เออใครชอบลุคนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไปหน่อย จะได้รู้ว่า clean clean แบบนี้คุณก็ love เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ Berburry ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye.